นะคะเราก็ต่อกันด้วยการนวด Swedish ของการนวดแขนนะคะทั้งสองข้างเราอยู่ด้านไหนเราจบด้านไหนเราสามารถที่จะเริ่มแขนทางด้านนั้นได้เลยนะคะก็เราต่อกันจากท่าเมื่อกี้เลยนะคะเราก็จับแขนลูกค้านั้นออกมาหนึ่งข้างฝั่งนี้เราเป็นไง เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ในลักษณะเช่นนี้ก่อนนะคะจับ แขนลูกค้าออกมานะคะ ต่อด้วยการเอฟราดแขนได้เลย นะคะ เช่นเดียวกันในการ apply oil คุณจะ apply oil ในรูปลักษณะเช่นใดก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ระบบถูก็ได้ถูน้ำมันให้เกิดการอุ่นสไลด์มือขึ้นบนมือสลับลงล่าง ก็เป็นการนวดไล่ลงมาจากล่างมือล่างก็จากข้อ ข้อศอกไล่ลงมาถึงแขนด้านบนก็จากหัวไหล่ไล่ลงมา เห็นไหมคะแล้วเริ่มทำการเอฟราด แขน นะคะเอฟราดแขน ทำลักษณะเช่นนี้ สองถึงสาม รอบนั่นเองให้ไปถึงช่วงไหนเลยคะ ช่วงหัวไหล่อีกฟากหนึ่งได้เลยเห็นไหมคะสไลด์มือลงไปเห็นหัวไหล่อีกข้างหนึ่งเลย นะคะหลังจากนั้นเสร็จแล้วเป็นการ นวดอะไรคะ นวดหลังมือก่อนเลยก็ได้นะคะตามแบบฉบับในที่ครูให้ไปเลยนวดหลังมือ นวดนิ้วมือ ในการนวดนิ้วนะคะนวดหลังมือนวดนิ้วมือนั้นนะคะนวดจาก ร่องของนิ้วเลยในแต่ละนิ้วมาเลยจนถึงนิ้วโป้งหรือนิ้วก้อยตามนิ้วก็เดินสลับ นะคะปูหนีบ แล้วก็ดึง บิดนะคะโยก เห็นไหมคะ ในลักษณะเช่นนี้เลย เขาเรียกปูหนีบนะคะแล้วก็บิด นี่คือแบบฉบับของ Swedish เลยนะคะถ้าเราไม่ใช้ของการนวดไทย ปูหนีบในนอก ล่างบนนะคะหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะรีดฝ่ามือรีดนิ้วมือเลยนะคะ ฝ่ามือนวดไปก่อนนะคะโดยที่รีดไปก่อนไม่ต้องไปสนใจ รีดไปก่อนหลังจากนั้นเสร็จแล้ว เรารีดให้ได้สิบเส้นถึงแปดเส้นถึงสิบเส้นนะคะถ้าฝ่ามือของเขาเท่าฝ่ามือเราแปดเส้นเท่านั้นถ้าฝ่ามือลูกค้าใหญ่กว่าฝ่ามือเราให้นวดสิบเส้นเพื่อการกระตุ้นพลังชีนั่นเองนะคะเราก็นวดเลยแยกเลย สองเส้น สี่เส้น หกเส้นเห็นไหมคะรีดคู่เลยแปดเส้นและสิบเส้น นะคะหลังจากนั้นเสร็จแล้วให้รีดร่องนิ้ว นะคะให้รีดร่องนิ้วแต่ละนิ้วไป มือประกบบนหัวไหล่ไปกลับนะคะมือประกบเลยวางลงมือประกบเห็นไหมคะฝ่ามือประกบทันทีพอเสร็จอันนี้เสร็จแล้วเป็นไงคะเราเป็นไงเราจะวนก็ได้นะคะพอเรารีดนิ้วเสร็จแล้วนะคะแต่ Swedish เขาไม่มียืดนะคะเขาก็จะวางแขนลูกค้าลงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ฝ่ามือประกบบนหัวไหล่ สองถึงสามรอบ แล้วก็ลงแขนเลยนะคะ มาใช้โป้งบนแขน ด้านนอก อันนี้ตาม Swedish เลยนะคะ ทำแขนท่อนล่างก่อนได้นะคะครูก็จะทำแขนท่อนล่างถึงสามรอบโดยปกติแล้วครูจะไม่ค่อยใช้เทคนิคของ Swedish ครูจะใช้เทคนิคของการนวดไทยทั้งหมดเลยในการนวดแขนนะคะ เพราะว่ามันจะปรับสมดุลได้ดีกว่านั่นเองส่วนด้านบนนะคะด้านบนเปลี่ยนเป็นไม้เงก ด้านบนเปลี่ยนเป็นไม้เงกทันที สองถึงสามรอบรอบที่สามสไลด์เข้าไปที่อะไรคะ หัวไหล่ของลูกค้า เอฟลาดลงมาทำแขนด้านในเช่นเดียวกันเลยค่ะผลักแขนลูกค้าจับลักษณะลูกปืนนะคะผลักมา นวด เขาจะนวดเส้นเดียวนะคะก็คือวนวนให้ทั่วนั่นเอง เห็นไหมคะเขาจะวนกว้างในเทคนิคของ Swedish เขาจะวนกว้างในศาสตร์นวดไทยเรานวดสามเส้น นะคะครูก็จะใช้เทคนิคของการนวดไทยนั่นเอง ส่วนแขนท่อนบนนะคะวางจับแขนลูกค้า พาดลักษณะเช่นนี้กด กดเลยคะศอกลูกค้าลงนะคะแล้วก็นวดของอะไร ไม้เหย่ แล้วก็วีสไลด์เข้าหาจักรแล้ทันที stretching วางตรงอะไรตรงข้อศอกแขนของเขาจะลงลักษณะเช่นนี้เห็นไหมคะแขนของเขาจะลงแล้วก็แค่จับแขนขึ้นมานะคะแต่เกแฮมเขาไม่สามารถทำได้เพราะแขนของเขาเป็นไงแขนของเขาหักนั่นเองมันก็จะยืนยืดไม่ได้ตรงนะคะ ก็หน่วงหนึ่งสองสามแล้วก็กลับเข้ามา เอฟราด ปิดผ้าซับน้ำมัน แขนวางนะคะลักษณะเช่นนี้จับ นะลักษณะเช่นนี้วางไทเกอร์ วางตรงตรงตรงข้อหัวไหล่นิ้วมือเขาจะขึ้นเราก็เป็นการแค่โยก โน้มตัวไปหนึ่ง backward a little bit ไหมคะ more yes หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นการเปิดประตูลมแขนปิด